สวัสดีครับมื้อนี้ก็ได้เมนูเด็ดอีกแล้วครับพี่น้องนี่ครับ เนื้อไอ้กระดูกอ่อนจระเข้ครับเดี๋ยวสิมาทอดกระเทียมพริกไทยครับ กับแกล้มเด็ดๆอีกแล้วมื้อนี้เด็ดพริกไทยครับตำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลงมือหมักกันเลยครับ พริกไทยลงไปครับผม ผงนัวครับผม เกลือครับ น้ำมันหอยครับผม เป็นแบบกระดูกอ่อนมันครับของเนื้อจระเข้แขว่านอกแล้วครับ ที่มักทอดครับ เมนูกับแกล้มนี่สุดยอดเลยครับเมนูนี้ โอเคครับหมักไว้ข้าวค่อยไปทอดกันครับ สุดยอดครับเมนูเนี่ย โอ้พอควรหน้าตาขมักเขม้นเอ้อ <laughs> มือทอดได้ครับ
มือทอดแข
<laughs> มือทอดแข่ได้ครับนี่ <laughs> นี่ครับเมนูเด็ดกับแกล้มเด็ดเด็ดเลยมื้อนี้ กับแกล้มชั้นเลิศ โอ้เหลืองงามแล้วครับบัดนี้ สุดยอดเลยนี่
ทอดไปเรื่อยครับทอดให้มันกรอืบ
อ ม เด็ดเด็ดเด็ดเมนูนี่เด็ดแน่นอนเลย ทอดเนื้อแขครับก็บรรยากาศยามมื้อแลงมื้อนี้
กินแก่
เอออืม
นี่นี่ก็กิน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เออ
กระเทียมมันนี่ใหม่
โอ้เหลืองกรอบแล้วครับวันนี้ แก้วแก้วแก้วเลยเอ้ยเป็นตาแซ่บแต่เป็นตากินตัวนี้
ไอ้
ทอด ทอดกระเทียมพริกไทย
แก่
แคครับ หรือว่าจระเข้นะครับ เนาะ
อันไหนมัน สุกแล้วก็ออกมาก่อน
ตักออกก่อนครับอันไหนเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนครับ
มันจะใหม่
อืม โอ้สีสันสุดยอดเลยครับ ทอดไฟแห้งๆเลยครับยังค่อยกรอบๆอ่ะโอเค นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทอดแขเฮา ทอดซี่โครงอ่อนจระเข้เอ้าเสีย นี่ครับผู้ซิมครับผม
โอ้ปานภัตตาคารครับ
เออโว้ยสุดยอดแห้ง
แตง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 ปานภัตตาคาร
เออ แห้งก่อนเอาลองซิมมึงดู ทอด
บอกตามบอกได้บ่เคยกินจักเที่ยเพราะแต่สิลองเบิ่งเนี่ยทอดแก่
กระดูกแกดิ เออนั่นละนี่ละเมนูเด็ดเลยกับแกล้มสุดยอด อืม
อืม ครับ
เสียงยำคือกรอบเลย
อืม อืมคือทอดซี่โครงหมูเนาะ ก็จะเหลืองแซ่บๆๆอืม
เออ อ่ะ เออเนาะ
แซ่บๆๆอืม
เนี่ยโอ้สุดยอดแล้วครับเนี่ยครับโอ้ย
กรอบดีครับเนี่ยทอดอืม
แน่นอนเลยนี่นี่อ่ะ
ทอดเหลืองๆเนี่ย
อืม
ว้าวเอออืม
โอ้สุดยอดเลยครับเมนูเลยครับครับแกมเด็ด
แซ่บๆที่ที่โครงหมูนะครับอืมแซ่บดี
อืม อืม
รสชาติทำ
มามามากินทอดแขน้ำกันครับ
อืม หนึ่งเป็นหยัง
เนี่ยนะ โอ้เสียงกรอบเลยเจ้ายำเมื่อกี้เนี่ย
อืม ถึงกรอบๆอยู่อืม
กรอบเลยอืม
กรอบอยู่
อืม เดี๋ยวครับเลือก
อืมกินข้าวเหนียวเนาะ
อืม
หน่อยมันร่องนะมันกินเป็นว่าทอดแจ่
เจ้าเจ้า เป็นหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวนะ
ปลา
รอดินะ
อืม
บ่เหนียวเลยนะ
มันเหนียวกรอบเลย
อืม
ทอดซี่โครงแขครับ
ซี่โครงแกะกระดูกอ่อนนั่นแหละครับน้องมาทอดรอบมือครับเมนูเนี่ยสุดยอดครับมักดีทอด
เจียบดีอ่ะ อืม
ครับ
เอาท่าเลย
ครับ ครับเลยขอบคุณครับที่เขามาชมถ้ามากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นด้วยครับสำหรับนี้ก็ไว้สำนีพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
จอดเลยครับอืม